หมู่บ้านเล็ก ๆ กลางทุ่งกว้าง มีวัดเก่าชื่อวัดโพธิ์ศรี วัดนี้เป็นเสาหลักของชุมชน ศาลาไม้เก่ายังหอมกลิ่นยางรัก ระฆังเก่ายังแขวนอยู่ใต้ต้นโพธิ์สูง ทุกเช้าจะได้ยินเสียงหลวงตาแช่มสวดวนยาวช้าเหมือนลมหายใจของหมู่บ้าน ทว่าใต้ความสงบงามนั้น มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อเพียร เพียรไม่เหมือนชื่อ เขาไม่ได้เพียรในทางดีนัก ใจคดง่าย เห็นแก่ของฟรี เห็นอะไรไม่ใช่ของตน แต่ถ้าคว้าได้ก็อยากคว้า เพียรเป็นลูกคนกลางของชาวนาบ้านนา พ่อแม่ขยัน แต่บ้านไม่ค่อยมีเงิน เพียรอ้างความจนเพื่อปลอบใจนิสัยของตน วันหนึ่งเขาเริ่มจากเรื่องเล็ก ๆ ตอนเช้าตลาดวัด คนขายกล้วยวางเงินทอนบนถาด เพียรแกล้งหยิบผิด หยิบเกินมาเหรียญ 2 เหรียญ 3 ใจเต้นตุบ ๆ แต่เมื่อไม่มีใครรู้สึกตัว เขาก็หัวเราะในใจว่ามันง่าย ต่อมาเขาเริ่มหยิบพริกแห้ง ผักกาด หอมแดงจากร้านที่คนแน่น เจ้าของไม่ทันมอง เขาบอกตัวเองว่า แค่นี้ไม่บาปหรอก ตลาดก็ของชุมชน แต่ทุกครั้งที่เดินผ่านหน้าวิหารวัดโพธิ์ศรี เขากลับหลบตาพระประธาน หลีกแววตาเงียบสงบที่จ้องมองมาเหมือนรู้ทัน เย็นวันหนึ่ง เพียรนั่งตรงบันไดศาลา หลวงตาแช่มเดินผ่าน ท่านเอ่ยเรียบๆ ว่า ของที่ไม่ได้ให้ อย่าเอา ของที่ไม่ใช่ของเรา อย่าแตะ เสียงท่านไม่ดัง แต่เข้าหูเหมือนค้อนทุบไม้ เพียรยิ้มกลบเกลื่อน บอกหลวงตาว่า อาตมาเข้าใจ แล้วก็ลุกจากศาลาอย่างคนไม่อยากอยู่ใต้แสงตะวันนานเกินไป
ฤดูฝนมา เสียงกบเขียดร้องเต็มคันนา ตลาดยิ่งคึกคัก เพียรชินมือกับการหยิบฉวยเล็กๆ จนไม่หวั่น กลางวันนิสัยคดของเขายังอยู่ในเงามุม แต่กลางคืนสิ เริ่มกล้าใหญ่ เขาชอบไปนั่งสูบยาใต้ต้นไทรข้างกำแพงวัด ฟังเสียงใบไทรเสียดสีกัน เขาบอกตัวเองว่า ความมืดเหมือนผ้าห่มครอบความผิดให้หายไป คืนหนึ่งหลังฝนซา แสงจันทร์ลูบหน้ากำแพงเก่า เพียรเดินอ้อมไปยังศาลา เขาเห็นถาดเชิงเทียนทองเหลืองวางอยู่ข้างตู้บริจาค เพิ่งล้างเอี่ยมอ่องรอพรุ่งนี้ทำบุญ ใจเขาสะดุ้งวาบ รู้สึกหนักๆ ที่มือ แต่ไม่ยอมแพ้ เขาเหลียวซ้ายขวา ดันบานหน้าต่างไม้ แล้วค่อยๆ ล้วงมือเข้าไปหยิบเชิงเทียนออกมา เหมือนจับไฟทั้งดุ้น ใจร้อนผ่าว แต่ฝ่ามือเย็นชืด หมาเฒ่าที่วัดเห่าเหงาๆ สองทีแล้วเงียบ เพียรกลืนน้ำลาย รีบย่องกลับบ้านซอยแคบ เขาซ่อนเชิงเทียนใต้ถุนเรือน ฝุ่นดินจับแผลใจที่เขาไม่อยากเปิดดู วันรุ่งขึ้น เขาเอาไปขายที่ตลาดอำเภอ อ้างว่าเป็นของเก่าบ้านรื้อ เจ้าของร้านรับซื้อโดยไม่ถามมาก ได้เงินก้อนแรกจากของวัด เขาใช้ซื้อเหล้าขาวและรองเท้าใหม่ ยิ้มหน้าแดงอย่างคนชนะเกม แต่คืนนั้นเอง เพียรฝันเห็นหลวงตาแช่มยืนอยู่ปลายเสื่อ ไม่พูดไม่ตำหนิ เพียงมองอยู่นาน แววตาไม่โกรธ ทว่าลึก จนคนถูกมองไม่กล้ามองตอบ เพียรสะดุ้งตื่น เหงื่อซึม แมลงกลางคืนยังร้องเหมือนเดิม แต่หัวใจเขาไม่เหมือนเดิมแล้ว
ความกล้าโตเร็วกว่าเมล็ดข้าว เพียรยืนริมกำแพงวัดคืนถัดๆ มา มองเข้าไปในศาลา เห็นพานดอกไม้ เงินบริจาคแบงค์ยับๆ วางในกล่องไม้ เขาย่องเข้าไปทางหลังศาลา ใช้มีดงัดบานเล็กๆ ที่เคยเห็นช่างมาไข เขาบอกตัวเองว่า เอาแค่พอใช้ แล้วคืนวันหน้าก็ได้ ใครจะรู้ มือเขาสั่น แต่ความโลภหนักกว่า เขาหยิบแบงค์ทีละปึกใส่กระเป๋าเสื้อ พอถอยหลัง ก้านธูปหล่นลงพื้นไม้ เกิดเสียงแผ่ว เพียรชะงัก หายใจติดขัด แล้ววิ่งออกนอกศาลาเหมือนหนีไฟ แววเสียงกลองเพลนดังจากไหนไม่รู้ ทั้งที่ไม่ใช่เวลาเพลน เขาหยุด ยืนฟัง หัวใจเขาตีดังเท่ากลองนั่นเอง รุ่งขึ้น ชาวบ้านบางคนบอกว่า เมื่อคืนเหมือนมีคนมายืนใต้ต้นโพธิ์ แลเห็นเงายาวผิดธรรมดา หลวงตาแช่มทำหน้าเรียบ เงียบเหมือนน้ำในตุ่ม เอ่ยเทศน์ให้ชาวบ้านฟังหลังทำบุญว่า อทินนาทาน คือของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ อย่าเอา หาบเอามาใช้ ก็เหมือนโยนน้ำเสียลงทุ่ง น้ำใสทั้งทุ่งก็พัง แววตาหลายคู่หันไปทางเพียรอย่างเงียบๆ แต่ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงลมพัด เพียรทำหูทวนลม เขาซื้อเสื้อใหม่อีกตัว ซื้อเหล้าขาวอีกขวด เดินยืดอกผ่านตลาดเหมือนคนมีบุญ หลบสายตาผู้เฒ่าผู้แก่ที่คอตกช้าๆ ด้วยความห่วงใย ช่างเหล็กคนหนึ่งพูดกับลูกชายเบาๆ ว่า ความสุขที่ได้จากการลัก มันเหมือนน้ำตาลที่เคลือบยาพิษ หวานนิดเดียว แต่เผาภายในนานนัก
เงินผิดศีลหมดไวเหมือนน้ำรั่วโอ่ง เพียรต้องหาใหม่ เขาเริ่มเข้าไปในวิหารยามดึก หยิบเชิงเทียน ขันทองเหลือง ล้วงซองเงินที่ชาวบ้านใส่ให้บูรณะพระประธาน ทีละหน่อย ทีละหน่อย เขาคิดว่าเก่ง เพราะไม่มีใครเห็น ทว่าเงาตนเองบนพื้นวิหาร ถูกแสงจันทร์ยืดยาวจนดูเหมือนมีคนสองคนเดินเคียงกัน เพียรก้มหน้าหลีก ไม่อยากเห็นเงาที่สูงกว่าตัว เงินที่ได้ เขาเลี้ยงเพื่อนกินเหล้า ซื้อไพ่มาเล่น ฉลองชัยที่ไม่มีใครรู้ ใต้แสงตะเกียง เขาพูดจาหัวเราะจนลืมเวลา แต่เมื่อกลับบ้าน ใจเขาไม่ยอมหลับง่ายๆ เหงื่อออกทั้งที่อากาศเย็น เขาได้ยินเหมือนมีคนกวาดลานวัดทั้งคืน ทั้งที่ 9 โมงเช้าเท่านั้น ที่พระจะออกกวาดลาน คืนต่อมา เขาหลับแล้วฝันอีก ฝันเห็นชายชราในจีวรสีเก่า นั่งนิ่งบนอาสนะ ข้างๆ มีเชิงเทียนขาดชิ้นหนึ่ง เหมือนรอยที่เขาเคยงัด เงาพระชี้นิ้วไปที่อกเขา เพียรตื่นมา น้ำตาไหลไม่รู้เหตุ แต่ยังดื้อ ไม่ยอมเลิก มือเหมือนถูกผูกไว้กับความคุ้นเคยของการถือเอา จนลืมทางกลับของคนธรรมดา
หมู่บ้านเริ่มได้ยินเรื่องแปลก ว่ากลองเพลที่ศาลาเหมือนจะสั่นเองยามค่ำ คล้ายมีมือใครแตะเบาๆ แล้วหยุด บางคืนมีคนว่าเห็นเงาชายนั่งห้อยขาบนขอบศาลา ยกมือไหว้พระประธานยาวนานผิดปกติ ชาวบ้านเล่ากันแผ่วๆ ไม่มีใครล้อเล่น เพราะกลัวลบหลู่ หลวงตาแช่มไม่ได้กล่าวหาใคร ท่านเพียงสอนทุกวันพระว่า บุญสร้างยาก บาปสร้างง่าย เหมือนสร้างศาลาต้องช่วยกันทุกมือ แต่จะพังทำได้ด้วยมือเดียว ท่านสอนเรื่องการคืนของที่หยิบไปพลั้งเผลอ ขอให้มาคุย มาปรึกษา อย่าให้กรรมหนักกว่าเดิม เสียงท่านนิ่งเหมือนน้ำในตุ่มใหญ่ ค่อยๆ ซึมเข้าใจคน เพียรนั่งหลังเสาไกลๆ ฟังเทศน์แล้วหายใจติดๆ ขัดๆ เขาคิดทำใจดีสู้เสือ วันหลังจะเอาเงินมาทำบุญให้มากๆ ล้างบาปที่ทำไว้ แต่ไม่ยอมคืนของ ไม่ยอมบอกความจริง เขาคิดว่าวัดต้องได้รับประโยชน์อยู่ดี สุดท้ายคงเท่ากัน
ความคิดนั้นเหมือนตาชั่งที่ขาดขา ตั้งยังไงก็ไม่ตรงสักที
จากคืนหนึ่งเป็นหลายคืน เพียรเริ่มป่วยแปลกๆ มือขวากำแน่นเหมือนจับอะไรอยู่ทั้งวัน ทั้งคืน จะคลายก็ดูเจ็บเหมือนลวดบาด เนื้อระบมโดยไม่มีแผล เขาพยายามเหยียดนิ้ว แต่สายเส้นตึงดึงหัวใจให้เต้นผิดจังหวะ บางวันริมฝีปากซ้ายบวมแดง ร้อนผ่าวคล้ายโดนไฟลน ทั้งที่ไม่เคยโดนไฟ เขาไปอนามัย หมอบอกพักผ่อน อย่าเครียด อย่ากินจัด เพียรพยักหน้าแต่ไม่กล้าบอกความลับ ยามค่ำเขาได้ยินเสียงฝีเท้าช้าๆในเรือนทั้งที่อยู่คนเดียว เงาหัวเตียงดูยาวขึ้น เขาหลับลงก็ฝันว่าเดินย่ำบนพรมจากธนบัตร แต่พอเอื้อมหยิบกลับกลายเป็นเศษใบลานเก่าแตกกรอบ ฝุ่นเข้าตาเคืองจนลืมไม่ขึ้น เขาตื่นมาด้วยหัวใจเต้นแรง เหงื่อซึมทั้งแผ่นหลัง แม่เฒ่าข้างบ้านเอาข้าวต้มมาวางให้หน้าบ้าน บอกเพียรว่าไปกราบหลวงตาบ้างก็ได้ คนทำผิดทุกคนมีทางกลับ เพียรทำเป็นไม่ยิน เขาเงยหน้ามองฟ้า เมฆย้ายช้าจนรู้สึกได้ว่าชีวิตตนเองชะงักอยู่ตรงไหนสักแห่งที่มองไม่เห็น
วันพระใหญ่ เพียรตัดสินใจเอาเงินก้อนหนึ่งไปทำบุญ เขาใส่ซองหนา เดินตึงๆเข้าไปในศาลา ชาวบ้านทำหน้านิ่ง ไม่มีใครกีดกัน หลวงตารับซองเงินด้วยมือนุ่มนวล แล้วเอ่ยเพียงว่า ขอบใจ โยมตั้งใจดีก็ดี แต่ถ้าของบางอย่างเป็นของคนอื่นอยู่ อย่าลืมคืนเจ้าของก่อน บุญจึงตั้งอยู่ได้นาน คำพูดไม่ยาว แต่ยาวที่สุดสำหรับคนที่แกล้งลืม เพียรชะงัก ปากแห้งลิ้นฝาด เขาทำบุญมากขึ้นในสัปดาห์ถัดๆมา แต่ใจไม่สงบ ยิ่งทำเหมือนยิ่งหนาว เหมือนเอาน้ำสะอาดเทใส่ตุ่มรั่ว เติมเท่าไรก็พร่อง เขาเริ่มฝันร้ายถี่ขึ้น ครั้งแล้วครั้งเล่า เห็นพระประธานลุกยืนตรงกลางวิหาร มองเขาเฉยๆ ไม่มีคำด่า ไม่มีคำสาป มีเพียงความรู้สึกว่า รู้และรอ ให้เขาเลือกเอง คืนหนึ่ง เพียรแอบยกขันน้ำมนต์ทองแหลงเก่าที่เหลืออยู่ในบ้าน ห่อผ้าขาว ตั้งใจจะเอากลับไปคืนตอนดึก แต่พอเดินถึงหน้าวัด ลมกลับแรงเหมือนคนผลัก เสียงระฆังดังสั้นๆ จากใต้ต้นโพธิ์ทั้งๆที่ไม่มีใครแกว่ง เขายืนตัวแข็งอยู่นาน สุดท้ายกลับบ้าน ทั้งที่ขันยังอยู่ในมือ ความกล้าของใจเหมือนใบตาลแห้ง แตะไฟนิดเดียวก็เป็นควัน
ค่ำหนึ่ง ฟ้าตั้งเค้า พายุโหมมาจากทิศตะวันตก แสงฟ้าสว่างวาบทั่วทุ่ง เพียรตัดสินใจว่าเลิกหนี เขาคว้าห่อผ้าขาว เดินฝ่าสายลมไปวัดโพธิ์ศรี ขาเขาสั่น แต่ใจเหมือนมีเชือกเส้นเดียวชักลากเข้าใกล้ศาลา ทุกก้าวเป็นหนี้เก่าๆ ที่ตามมาทวง เขาก้าวขึ้นศาลา วางห่อผ้าขาวหน้าพระประธาน พูดเสียงสั่นว่า ขอโทษ ขอโทษที่มือมันไว ใจมันคด ขอกลับตัวเถิด ขอให้ท่านเมตตา เขาก้มกราบอยู่นาน จนรู้สึกว่ามีคนมายืนข้างๆ พอเงยหน้าขึ้น เห็นหลวงตาแช่มถือไฟฉายเล็กๆ ยืนเงียบ ท่านไม่ดุ ไม่ซัก เพียงหย่อนก้นนั่งลง แล้วพูดเรียบๆ ว่า ดีแล้วโยม คืนสิ่งที่ควรคืน ยอมรับในสิ่งที่ทำ แล้วเราจะช่วยกันเย็บแผลบ้านนี้ให้ติดอีกครั้ง เพียรร้องไห้ออกมาอย่างชายที่นานแล้วไม่ได้ร้อง เขาสารภาพสิ่งที่ทำทั้งหมด หลวงตาพยักหน้า รับฟัง สรุปให้ว่า ของที่หายไป อันใดนำกลับมาได้ก็นำมา อันใดขายไปแล้วก็ชดใช้ด้วยแรง ด้วยทรัพย์เท่าที่มี และให้บอกขอโทษชาวบ้านต่อหน้าเจ้าพระ แล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่
เช้าถัดมา เพียรยืนหน้าพระประธานต่อหน้าชาวบ้าน บอกความจริงด้วยเสียงสั่น เขาคุกเข่า กราบ แล้วบอกว่าจะชดใช้ทุกอย่าง ชาวบ้านหลายคนเงียบ บางคนพยักหน้า บางคนมีน้ำตา หลวงตาวางมือบนไหล่เพียร แล้วบอกทุกคนว่า บ้านนี้จะอยู่ได้ ถ้าเราไม่ผลักคนที่พลาดให้ตกเหว แต่ประคองให้กลับขึ้นมา นับจากนั้นเพียรทำงานให้วัดทุกวัน ขัดพื้นศาลา ล้างระฆัง กวาดลานโพธิ์ เขาเอาแรงแทนเงิน เอาความอายแทนคำโอ้อวด เขาไปขอโทษเจ้าของร้านที่เคยขายของผิดให้ ขอโทษคนขายผักในตลาด คืนเงินเท่าที่พอหาได้ ทุกคำขอโทษเหมือนถอนหนามออกจากอกทีละเล่ม เลือดซึมบ้าง แต่หายเจ็บในที่สุด อย่างไรก็ดี ร่างกายที่คดมานานไม่กลับตรงในวันเดียว เพียรยังป่วย มือยังกำแน่นเป็นพักๆ ปากยังบวมแดงบางวัน แพทย์บอกให้พัก แต่เขายืนยันจะทำเท่าที่ทำได้ เขาบอกหลวงตาว่า หากล้ม ก็ล้มอยู่ตรงหน้าพระนี่แหละ ไม่ล้มอยู่หน้าไพ่เหมือนเมื่อก่อน ค่ำหนึ่ง หลังทำงานหนัก เพียรกลับถึงบ้าน หยุดยืนหน้าประตูมองคันนาที่ตนเคยเดินผ่านไปวัดอย่างคดโกง วันนี้ทางเดิมกลับดูกว้างขึ้น เหมือนใจเขากว้างขึ้นด้วย เขายกมือขึ้นไหว้ฟ้าเงียบๆ ขอให้วันพรุ่งนี้ยังมีแรงทำสิ่งเดิมๆ ที่ถูกต้อง
การผ่านไปอีกหลายเดือน เพียรทำงานวัดจนศาลาสะอาด ระฆังใส เสาไม้เก่ามันปลาบอย่างที่ไม่เคย
เขายังเจ็บออดออดแอดแอด แต่หน้าตาสงบกว่าเดิม สายตาไม่หลบพระเหมือนก่อน วันพระใหญ่ เขานำพวงมาลัยผ้าไปกราบหลวงตา แทนคำขอบคุณที่ให้ทางกลับ คืนนั้นฝนโปรยบางๆ ลมพัดใบโพธิ์กระทบกันเป็นเสียงกรุงกริ๋ง เพียรหลับลงอย่างคนเหนื่อยดี แล้วไม่ตื่นขึ้นมาอีก เขาจากไปเงียบๆ ในยามดึก ใบหน้าไม่เกร็งเหมือนคนที่แกะเชือกเส้นสุดท้ายออกจากใจทันเวลา เช้าวันเผาศพ ควันไฟลอยขึ้นตรงๆ ไม่มีวูบวาบ ชาวบ้านบอกว่าเป็นบุญที่ได้สำนึกก่อนตาย หลวงตาแช่มยืนมองควัน บอกว่าคนเราผิดได้ แต่ให้รู้ว่าผิดแล้วคืนให้ถูกทาง อทินนาทานคือของที่เขาไม่ได้ให้ อย่าเอา ถ้าเอาไปแล้วให้รีบคืนให้ครบ แล้วตั้งใจรักษาศีลเสียใหม่ เมื่อใจยอมตรง ทางกลับก็สว่าง แม้เดินช้าแต่ถึงแน่ ข้อคิดจากเรื่องนี้คือ การลักขโมย โดยเฉพาะการลักของวัด เป็นบาปที่ซึมเข้าใจเราเหมือนน้ำเสียซึมดิน ต่อให้ได้มาเท่าไหร่ก็ไม่ตั้งอยู่ ของที่ไม่ใช่ของเราอย่าแตะ ของที่เผลอแตะไปแล้วให้รีบคืนให้ครบ แล้วตั้งใจรักษาศีลเสียใหม่ เมื่อใจยอมตรง ทางกลับก็สว่าง แม้เดินช้าแต่ถึงแน่